มาค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาตัดงานแล้วนะคะ ตัดงานส่ง เฮ้ย เสร็จสักที เสร็จสักที เดี๋ยวก็เอาไปส่งลูกพี่ ส่วนผืนใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะคะ ค่อยๆเงียบไป ขี้เกียจลุกขึ้นไปเอาตะไคร้สำหรับอันนี้ที่มันคมกว่านี้ อันนี้เขาเรียกว่ามีดแงบ <laughs> ภาษาบ้านๆเราเรียกกันว่ามีดแงบ เอาไว้ตัด เส้นเวทตอนที่เราจกเฉยๆนะคะ แต่ว่าสาวดอยมาใช้มันทุกงานนั่นแหละ ก็เวลาใช้ก็จะต้องใจเย็นนิดนึง เพราะว่ามันมีดมันอันเล็กอะเนาะ ถ้าใช้ตะไคร้ตัดอะปึ๊บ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 แป๊บเดียวนั่นแหละ แต่ขี้เกียจมันได้มานั่งแล้ว เมื่อตะกี้ก็ลืม ก็ไม่เป็นไร เอานี้ค่อยๆใจเย็นๆ พอดีว่าไอ้มีดแงบนี่มันก็ไม่ค่อยจะคมละ เดี๋ยวต้องซื้อใหม่ละ ใช้ไปนานๆนานๆมันก็อย่างว่านั่นแหละของอะไรก็ช่าง มันก็เสื่อมสภาพของมันได้เนาะ นะ ตัดไปตัดไป นี่ก็ พื้นสุดท้ายของเครือนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปไม่รู้ว่าจะได้สีอะไร เดี๋ยวก็ต้องรอออเดอร์ของคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ ออเดอร์มาได้ที่คุณสโรชามีสัตว์นะคะ สาวดอยก็ลงโพสต์ไว้ที่ชุมชนอยู่เนาะ แล้วก็แอดเข้าไปคุยกับลูกพี่โดยตรงที่ Facebook นะคะ โอเค เรียบร้อย มาทีนี้เราก็มาเลาะ สาวดอยเขาเรียกว่าเลาะนะ เลาะผ้า นั่นหล่นไปละ มันก็จะค่อยๆทยอยหล่น ถ้าเราหยิบไม่ทัน ปล่อยมันหล่นไปปล่อยมันหล่นไปเดี๋ยวค่อยตามเก็บกวาดทีหลังเนาะ เพราะว่าต้องใช้หนังสือพิมพ์รอง หนุนขึ้นต้องคอยหนุนฝั่งตีนซิ่นถ้าไม่หนุนแล้วมัน เดี๋ยวมันจะไม่เสมอมันไม่เท่ากันเวลาอันเนี้ยเวลาม้วน ตอนที่เรา อันนี้นะคะตอนที่เราจกไปอะไรไปเนี่ย ทางฝั่งของลายซิ่นนะมันจะขึ้นสูงกว่าเพราะว่ามันความหนามันจะหนากว่า แต่ว่าเวลาที่เราใส่กระสวยฝั่งจกลายกับฝั่งตีนซิ่น เราก็ใช้ไหมจำนวนไม่เท่ากันนะทางฝั่งตีนซิ่นเนี่ย เพราะว่าต้องใช้ไหมอย่างเดียวไม่ได้จกลายมันก็เลย จะใช้เส้นเยอะกว่าก็แล้วแต่ไหมแต่ละรุ่นมัน เส้นของมันไม่เท่ากันเนาะเส้นใหญ่เส้นเล็กไม่เท่ากัน โอ้โหอีลุงตุงนางเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องมาตัดอันนี้ก็ค่อยๆแงะออกเพราะว่าคราวที่แล้วที่เย็บปิดเอาไว้นะคะ เนี่ยที่สาวดอยเย็บปิดเอาไว้คราวที่แล้วเนี่ยมันก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องค่อยๆงอๆแงะๆออกโอ้ย โอเคเดี๋ยวมาดูผ้ากัน อ้าวตอนนี้พอตัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้มาดูกันนะคะ โอ้ยดูฝั่งไหนล่ะนี่ ดู <laughs> เอ้ยฝั่งไหนล่ะนี่ <laughs> เอ้ยคนทอเองก็ยังงงพี่น้องเอ้ยสีมัน <laughs> สีขาวโบ๊ะไปหมดเลย นี่ช่างทอก็ยังงงๆนะเอ๊ะอันไหนตรงหน้าอันไหนตรงหลัง <laughs> อ่ะอันนี้ข้างนอกนะคะ โอเคนะคะคืออันนี้อาจจะเหมือนจะสั้นไปนิดนึงแต่มันก็ไม่นิดหรอกไม่สั้นหรอกนิดเดียวแค่นั้นแหละเพราะว่า เครืออันนี้มันเหลือสั้นมากเลยสั้นจนมันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะมันถ้าไปต่อมันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆแต่มันก็เลยจะนิดนึง นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยโอ้ยตรงนี้แสงมันเยอะแสงมันเยอะดูมันไม่ค่อยสวยป่ะเดี๋ยวเราไปดูชัดๆอีกมุมหนึ่งเนาะมา นี่มาดูมุมนี้กัน เป็นยังไงคะ สีมันขาวโบ๊ะแต่ว่าลายเดิมนะคะลายราชสำนักเหมือนเดิม แต่ว่าสีมันสว่างเนาะไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลังดูไม่ค่อยจะออกเลย <laughs> ก็อันนี้ลูกค้าเขาสั่งเนาะเขาสั่งเขาชอบแบบนี้เขาแบบเป็นสีเขาเรียกว่าอะไรอะ สาวดอยไม่รู้จะเรียกสีอะไรสีเทาก็ไม่ใช่สี แต่เป็นไหมสีมันเหมือนสีเทาอะเนาะสีเทามันจะสีเทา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 ครีมหรืออะไรไม่รู้หรอกว่าจะเรียกกันยังไง แต่นั่นแหละแล้วแต่ใครจะเรียก แต่สีเนี่ยดู ปิดหน้าไปเลยนี่ สีแบบนี้นะคะ เขาจะใส่เอาอาจจะเอาไว้ใส่ไปงานวัดหรือว่างานบุญงานอะไรต่างๆ ก็ เนี่ยสีเนี้ยมันก็จะดูอ่อนแบบมันไม่เข้มเกินไปเนาะมันก็เหมาะที่จะใส่ไปในงานอะไรก็ได้ที่เป็น ที่เรียกว่าเป็นงาน อะไรอ่ะงานบุญเนาะงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานอะไรก็ได้ที่มัน เราต้องแบบ ชอบสีแบบเนี้ย ที่มันไม่ใช่งานเปรี้ยวจี๊ดแล้วก็คง งาน gala dinner เขาคงไม่รู้จะใส่กันหรือเปล่านะสีเนี้ยส่วนมาก gala dinner ที่เคยเห็นในหนังในทีวีในข่าวก็ใส่กันสีแบบรูดปรี๊ดสีจุดจ๊าดอะไรแบบเนี้ยเนาะสีเข้มๆแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นงานที่มันสบายหูสบายตาใส่เนาะงานบุญเอ่ยงานแต่งเอ่ยขึ้นบ้านใหม่หรืองานอะไร ชมรมสมาคมอะไรก็ได้ที่ใส่แล้วแบบดูสบายตา สีนี้ก็สวย แม้สีไหนก็สีนี้ก็สวยคือจะสวยไปอีกแบบสำหรับสาวดอยสาวดอยว่า โอเคนะสีสาวดอยชอบนะสาวดอยจะชอบสีอ่อนๆแบบเนี้ย สีเข้มๆก็จะชอบอีกแค่บางสีแต่ก็นั่นแหละคนทอนะคะคนทอมีบุญวาสนาแค่เพียงได้ทอให้เขาแล้วก็เอาไปแลกกับเงินค่าจ้างเนาะ แต่ว่าถามว่าตัวเองคนทอมีไว้ใส่ไหม <laughs> ยังไม่มีไว้ใส่สักผืนเพราะอะไรเพราะว่าถึงจะใส่ก็ ไม่รู้จะใส่ไปไหนเพราะว่ามันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกวางของมันไว้แล้วแหละเนาะ คนใส่ไม่ได้ทอคนทอไม่ได้ใส่เพราะอะไรคนทอวันๆก็เอาแต่นั่งบนกี่ทอนี้ คนใส่เขาก็ทำงานหรือว่ามีหน้าที่การงานอย่างอื่นทำเขาไม่มีเวลามานั่งเรียนมานั่งทอแบบนี้เขาก็จะมีอาชีพของเขาอีกอย่างหนึ่ง เขาก็เลยมีเงินมีทองที่จะมาซื้อตรงนี้ เรา ถ้าอยากใส่เราต้องทอเอาเองนะคะเพราะว่าเราไม่มีกำลังซื้อสำหรับสาวดอยไม่มีกำลังซื้อมันแพง <laughs> มันแพงแต่ถามว่ามันแพงแล้วมันคุ้มค่ากับ สินค้าที่ลูกค้าได้ไปไหมสาวดอยว่าคุ้มนะเพราะว่างาน handmade มันเป็นงานที่ไม่ได้ใช้แค่ฝีมือคนเราจะทำงานตัวนี้ได้ก็ดูรายละเอียดของงานผ้าเอาเองก็แล้วกันแล้วสาวดอยคิดว่างานศิลปะทุกๆสายงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์แบบวาดรูปจะเป็นงานศิลป์แบบศิลปินเนาะแต่งเพลงร้องเพลงหรืออะไรหรือแม้แต่งานศิลป์แบบแกะสลักงานศิลป์อะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวกับศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะหัตถกรรมหรือศิลปะใดๆที่ขึ้นชื่อว่างานศิลป์งานนั้นต้องใช้ใจทำนะคะในเวลาในที่เราทำเราต้องชอบแล้วเราก็ต้องมีสมาธิ มีสติมีสมาธิ ที่จะดึงเอาปัญญาในความแบบใส่ใจตรงเนี้ยมันมีปัญญาอย่างเดียวยังไม่พอต้องมีสมาธิแล้วก็มีสติ มีใจที่จะทำด้วย มีปัญญาแต่ไม่มีใจที่จะทำตรงนี้ เพราะว่า คนเรามันมีปัญญากันทุกคนนั่นแหละแต่ไม่ใช่ว่ามีปัญญาแล้วเราจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่มีปัญญาแต่ปัญญาของเรามันไม่ชอบแบบนี้มันเราไปชอบอย่างอื่นไงคนเรามันมีความสามารถที่ต่างกันไปแต่สาวได้เชื่อทุกคนมีปัญญานะคะแต่สตินั้นทุกคนมีไม่เท่ากันแล้วก็มีไม่เสมอกันสาวดอยเองก็มีสติไม่เสมอหรอกบางทีก็ขาดสติตีหลุดก็มีบ่อย <laughs> ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกเราเนาะโอเคนะคะป่ะเดี๋ยวเราเอางานไปส่งก่อนก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยด้วยนะคะแล้วก็ อยากให้ช่วยแชร์ส่งเสริมงาน handmade นี้ให้ดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าอยากนำเสนอ สิ่งที่มันใกล้จะสูญหายไปแล้วซึ่งมันเป็นศิลปะเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานะคะ เป็นคนไทยช่วยสนับสนุนสินค้าไทยนะคะกินของไทยใช้ของไทยร่วมใจประหยัดยัง <laughs> จำกันได้ไหมเอ่ยข้อนี้ ก็ไม่ใช่ว่าต้องไม่ไปเอาของต่างชาติเลยก็ไม่ใช่ก็ใช้อยู่แต่ว่าก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนสินค้าไทยของเรานะคะยิ่งเป็นงาน handmade ที่มันใกล้จะสูญหายก็ฝากด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วพบกันใหม่สิ้นเสมอแล้วเจอกันบ๊ายบายค่ะอยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนค่ะ